เออน้ำซุปซี่โครงไก่แล้วก็มีหมูต้มแยกก็จะเป็นเนื้อที่เราจะใส่ กินกับก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน นี่ดูดิน่ากินปะล่ะ อืมพระเจ้า เทียมเจียวเราทำเองมันกรอบมาก มันจะขมปะเนี่ย มันจะขมปะวะเธอ มันจะนิดนึงเดี๋ยวเราจะเอายกเข้าข้างในแล้วนะอันนี้ผมก็จะทำให้ทุกคนดูก่อนว่าวันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวกินกันพริกไทยเดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังไง โรยเครื่องหอมหน่อยทุกคนดู โหทุกคน ใส่พริกผงครับผมทุกคน ลูกโดดไม่ได้คั่ว ทุกคนคือว่าวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผมทุกคน นี่เรามีโครงไก่ใช่ปะ
ใช่
เราจะทำก๋วยเตี๋ยว อะไร ก๋วยเตี๋ยวอะไร
เตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ ทุกคนผมบอกเลยซี่โครงไก่ที่จะเอามาทำต้มซุปซื้อมาแค่เดียวทุกคนว่าพอปะ
พอ
แต่คือว่าหม้อมันเล็กไงหม้อมันไม่ได้
เออ
เดี๋ยวผมจะรอกิน ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำแล้วนี่ซื้อมาอย่างเยอะดูเครื่องครบ โอ้ไฟแรงมากเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนเลยผมทุกคนทุกคนคือว่าวันนี้ผมได้ทำการทำก๋วยเตี๋ยวกินกันนะนี่ ทุกคนดู โอ้โหคือว่าเราต้ม ซี่โครงไก่ใช่ปะเออน้ำซุปซี่โครงไก่แล้วก็มีหมูต้มแยกก็จะเป็นเนื้อที่เราจะใส่ กินกับก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน นี่ อีน้องได้ทำการต้มน้ำซุปแล้วก็เธอใส่อะไรไปบ้างเนี่ย
ขนม
อ่าคนอแล้วก็มีซี่โครงไก่และมีลูกชิ้นด้วยนะทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเส้นเล็ก นี่เราไม่มีหม้อทุกคน หม้อเราไม่ค่อยมีทุกคนดูเนื้อหมูดิ เธอเดินมาดูเนื้อหมูก่อนนี่เนื้อหมูสามชั้น แล้วมีกระเทียมเจียวเราก็ทำเองนะ
น้ำซุป
น้ำซุปแล้วก็ผักนี่ทุกคนดูผักนี่ นี่ทุกคนนี่เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนเธอไปมุมนู้นดิ มันยังไม่เดือดเลยเดี๋ยวเราจะลวกโอ้พระเจ้าไฟ เฮ้ยเธอไม่ต้องปิดกล้องนะแบบว่าเร็วๆเลย เดี๋ยวผมจะต้มให้น้องก่อน อืมเป็นนึงเอาเส้นเล็กใช่ปะ อันนี้จะเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งวันนะ ฉันก็ไม่เคยทำก๋วยเตี๋ยวด้วย เดี๋ยววางไว้ตาม เอาเยอะไหม
อืม
เอาแค่นี้ก่อนเราก็ เราก็เบาๆก่อนทุกคน เดี๋ยวไปนึง นี่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนี่มีผักบุ้งมีอันนี้ผักอะไรนะ
ผักกาด
ผักกาดแล้วก็มีกะหล่ำนี่ทุกคน โหเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมาดูน้ำซุปก่อนดิ โอ้โห ลูกชิ้นแล้วก็ซี่โครงไก่นี่ มีน้ำกระเทียมดองเลยนะ ทุกคน แซ่บๆทุกคนแซ่บๆ โอ้ถ้าลงไปข้างล่างนี่เราซวยเลยนะ เดี๋ยวเราจะลวกเส้นก่อน ทุกคนมันลำบากหน่อยนะทุกคนมุมไม่ค่อยได้ <laughs> ทุกคนต้องเข้าใจผมนะ ผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าวันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน เราก็ไปซื้อของกันแต่เช้าเลย
น้ำยังไม่เดือดเลย
อืม เดี๋ยวมันเมื่อกี้มันร้อนแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปนึงเดี๋ยวเราจะใส่นี่ครอบ เดี๋ยวเราให้มันเดือดปุ๊บเราก็จะใส่เส้นใส่ผักอะไรลวกไปพร้อมเลย เราเอาทีละนิดก่อนเฮ้ยถั่วงอกไม่ได้ซื้อมา
ไม่เป็นไร
อืม เดี๋ยวเราก่อนแป๊บนึง
ปิดไว้เลย
อืม เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนแป๊บนึงทุกคน ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยผมทุกคนก็จะปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ไปเที่ยวกันปลอดภัยนะผมทุกคนขับรถขับลาอะไรกันก็ขับดีๆด้วยผมทุกคนขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญนะผมทุกคนเนี่ย โหทุกคนเมื่อวานผมก็ไปทำบุญมา นี่โชว์อีกรอบหนึ่ง
ปีเสีย
ปีเสียมันแปลว่าอะไรปีเสีย
ก็นี่ไงเขาเรียกปีเสีย
อ๋อ ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะทุกคน เฮ้ยมันเริ่มเดือดแล้ว
นิดนึง
เฮ้ยได้แล้ว ไม่มีกะละมังรองด้วย เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวจะจัดการให้ ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจะจัดการให้กินเอง นี่ เราวางนี่ อันนี้มันรั่วป่ะเธอ
ไม่ใส่จานนี้
ไม่ไม่เป็นหนึ่งเดี๋ยวจะเดี๋ยวฉันจะนี่ก่อนอันนี้มันรั่วไม่รั่วใช่ป่ะ
ไม่รั่วไม่รั่ว
นี่ทุกคนเราทำอย่างนี้เลย วางหม้อ นี่ดูดิน่ากินปะล่ะ
กระเทียมเจียว
เป็นหนึ่งเดี๋ยวฉันจะลวกมานี่ก่อน ฉันจะลวกน้ำซุปให้เธอก่อนเดี๋ยวฉันจะ
ไม่เป็นไรมันร้อนอยู่แล้ว
เออมันร้อนอยู่แล้ววะ
เออ
งั้นเราไม่ต้องลวก
ไม่ต้องลวกใส่กระเทียมเจียว
เทียมเจียวไว้ที่หลังเลย
ป่าเขาใส่กระเทียมเจียวก่อนเธอ
ใช่เหรอ
ใช่
อืมพระเจ้า เทียมเจียวเราทำเองมันกรอบมากมันจะขมปะเนี่ย มันจะขมปะวะเธอ
ไม่ไม่ไม่
อืมพอแล้ว อืม วางก่อน ทุกคนขอโทษด้วยนะ มันจะนิดนึงเดี๋ยวเราจะเอายกเข้าข้างในแล้วนะอันนี้ผมก็จะทำให้ทุกคนดูก่อนว่าวันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน อืม
ใส่หมูด้วย
อืมแป๊บนึงใจเย็นๆจ้า
เชฟไม่ใส่พริกไทย
พริกไทยเดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังไง เนี่ย
ว้าว
ทุกคนน่ากินปะล่ะ ใส่ผงชูรสปะ ช้อนไม่มีเว้ย เดี๋ยวตักน้ำอีกแป๊บนึง อืม เอาบึ้มบึ้มเลยจ้า ทุกคนดู โหทุกคนน่ากินมาก ทุกคนนี่ ก๋วยเตี๋ยวของเราได้เสร็จแล้ว โรยเครื่องหอมหน่อยทุกคนดู โหทุกคน เจ๋งปะล่ะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการกินกันแล้วผมตัวยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามเรากันด้วยผมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็จะยกเข้าไปข้างในคืนแล้วไปนั่งกินข้างในกัน ทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนนี่ก๋วยเตี๋ยวเราได้ทำการเสร็จแล้วผมทุกคนดูนี่ของผมโอ้โหอย่างเยอะทุกคน อือหือ ทุกคนคือว่าวันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวเองแล้วก็กินเองครับผมทุกคน แต่ว่าอยากกินอะไรก็หยิบใส่อย่างเดียวผมทุกคนนี่ดู ทุกคนดู อือหือผมใส่เส้นเล็กกับเส้นหมี่ผสมกันนะ อื้อหือ อืมตะเกียบ โอ้โหทุกคนดู โหเส้นยังเยอะอะ ทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับผม โหทุกคนแค่นี้ก็พอแล้ว เรากินไม่หมดเราก็เก็บไว้กินตอนเย็นได้ครับผมทุกคน ผมใส่แค่พริกผงอย่างเดียวนะทุกคน น้ำซุปซี่โครงไก่ครับผมทุกคน กระเทียมเจียวเราก็เจียวเองด้วยนะตอนแรกผมว่าจะซื้อนะผมทุกคน อีน้องว่าจะซื้อแต่มันดูแล้วมันยังไงไม่รู้มันแห้งไปทุกคน มันเหมือนเขาเอาไปทอดอ่ะ มันต้องมีมันนิดนึงทุกคนมันจะได้แบบว่ากลมๆทุกคน ผมก็เลยได้ทำการทำ ทำเองนะผมทนกระเทียมเจียว หมูสามชั้นเราก็ได้ทำการลวก ทนดู อร่อยทุกคน ตอนแรกมีลูกโดดเลยนะ ตอนแรกผมว่าจะคั่วลูกโดดแล้วก็มากิน กับก๋วยเตี๋ยวทุกคนไม่ได้คั่วแล้วไม่ทันแล้ว ใส่พริกผงครับผมทุกคน ลูกโดดไม่ได้คั่ว ยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยก็เดี๋ยวผมทน ทนดู ไม่อิ่มตักได้ไม่อั้นทุกคน สุดยอด เนื้อหมู ติดมันทุกคน อื้อหือ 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 ทุกคนลองไปทำดูนะ อื้อหือ ทุกคนดู สุดยอด อื้อหือ ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราคนเดิมผมทุกคน อื้อหือ ยอดทุกคน ทุกคนเรามาทำดูครับผมทุกคน เดี๋ยวผมจะลาไปก่อนนะครับผมทุกคน อิ่มมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามพวกเรากันด้วยผมทุกคน ทุกคน สวัสดีปีใหม่กันด้วยครับผมทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อิ่มมาก